สวัสดียามเย็นครับ ช่องหมูยิ้มป่าลั่นนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะใช้เหยื่อตัวนี้ งอมแงมของก้าป่าแตก กับโมดิฟาย นี่ครับ ก็นี่อีกอันหนึ่ง หมวกครับ เห็นไหมครับ ส่งมาให้โดยตรงเลย เดี๋ยวโปรโมทให้ท่านเขาหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาดูเหยื่อกัน ซ้ำหมายเดิมครับ <laughs> จุกยังอยู่เลยนะครับเนี่ย นู่นก็มีจุก จะแหวกๆ ใส่ครับ พอดีว่าเขาขุดมันไปหมดแล้ว มีคนมาหาเหมือนกันแหละ มีรอยก่อนหน้าผมนี่ก็มี ยังไม่รู้จะลงได้สักกี่หลัง ยังไม่ได้ดูร่องรอยกันเลย แหวกๆ วางๆ รอบที่ 3 ของผมเนี่ย แต่รวมของคนอื่นด้วยก็ไม่รู้กี่รอบ เดี๋ยวจะยาวไปนู่นเลยนะครับ เท่าที่ได้ตัวมันจะอยู่ฝั่งนี้กันนะ ฝั่งซ้ายเนี่ย ฝั่งขวาไม่ได้ เคยวางสองอันก็ไม่ได้เลย เลยไม่ได้วางอีกเลย ไปลุ้นกันครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มายำกับดักหนูกันครับ อ้าว ไฟหัวดับ หมายซ้ำนะครับ ดูซิว่าจะมีผลงานไง วันนี้ใช้ของค่ายป่าแตกนะครับ กับโมดิฟายกับน้ำหอมงอมแงม แต่หนูมันน่าจะรวมนะ เพราะข้างๆ เขาก็ตัดมันกันหมด ขุดมันกันหมดละ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ เจ็ดหลัง ลงได้แค่นั้น ไม่กล้าลงมาก กลัวหาย ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะครับ เข้าผิดปะ เห็นเชือกแล้วครับ เห็นเชือกก็ยังไม่เห็นกับครับ ข้างใน โอ้ย เจอแล้วครับ ลูกหนูพุกใหญ่ แต้ม ครับ โอ้ย แต่ก่อนได้ใหญ่กว่านี้ อีกหลังนึงอยู่ตรงกันข้ามเนี่ย ใกล้ๆ กันนะ หลังนี้ไม่มีนะครับ โอ้ย นี่นะครับ กับยังใหม่กิ๊กอยู่เลย กับโม ค่ายกาปลาแตก เหยื่อน้ำหอม เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สองที่สามกันต่อ เจอแล้วครับ เดี๋ยววางไว้ใต้ต้นพุทรานะครับ นี่ ไหนล่ะ ไหนล่ะ อ้าว เห็นข้าวโพด เชือกตึงครับ เชือก เห็นไหมครับ เชือก ข้าวโพดนะครับ ดู แอบดูก่อน ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้โห นี่นะครับ ไอ้แผง ขออนุญาตแก้เชือกก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ผูกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่กับตัวเก่านะครับ ไม่ใช่กับตัวใหม่ มีปนกันมา มีไซส์นะครับ นี่นะครับ โอ้โห หำโป่ง นี่นะครับ ดูเอาครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ เทียบกับตัวนี้ ขออนุญาตจัดการครับ มันจะดิ้นไปไหนเนี่ย น่าจะไม่ไปไหนแล้วมั้ง สาม เดี๋ยว หลังต่อไป นี่ <coughs> หลังนี้ไม่เข้านะครับ มีรอยกัดหญ้าอยู่นะ เมื่อกี้ก็เจอคนมาหายิงหาดักด้วย สันตอกยิง ถามเขาบอกได้ไหม เขาบอกไม่ได้ สองแต้มแล้วนะครับ สี่หลังแล้ว เหลืออีกสองหลัง นี่นะครับ ขมวดอยู่นี่ จะขมวดไม่เหมือนเขา โอ้ ไปคำมาก่อน อ้าว เห็นแล้ว เห็นไกลแล้ว ว้าย ใส่ลูก โห มดเจาะเลย ติดแต่หัวค่ำ อย่าบังกล้อง ใส่ลูกครับ ใส่ลูก วางไว้ก่อน นี่ขมวดกู้ ไม่รู้อยู่ไหน กลับหายครับ ผมวางไว้ตรงหญ้านี่นะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแก้เชือกก่อนดูก่อน โอ้โห ไซส์เดียวกันเลยครับลูก มีแต้มนะครับ ไม่ไกลกันครับ นี่อีกหลังนึงครับ มาฝั่งตรงกันข้ามเลย ตรงนี้ยังไม่รู้จะมีผลงานไหม รกมากๆ ครับ ดูเอาครับ หญ้าเต็มกล้องไปหมด ไม่มีผลงานครับ วางผิดตำแหน่ง ตำแหน่งเป็นนี้ ครบเจ็ดหลัง ไปนับแต้มกัน ไปนับแต้มกันที่ต้นทางนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตรงทางออก นู้นสี่หลังก็สอง นี่สามหลังก็สองครับ ไปเจอกันข้างนอกครับ สรุปผลงานนะครับ เจ็ดหลังนะครับ ทั้งหมด นี่นะครับ ข้างบนสาม ข้างล่างสี่ นี่ครับ เจ็ดหลังกับเหยื่องอมแงม ได้มาสี่แต้มครับ กายป่าแตกครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เหยื่อน้ำหอม มีอยู่ไม่กี่ค่ายหรอกที่ดังระดับประเทศ เลือกเอาครับ จะเอาค่ายไหน คุณภาพทุกค่ายครับ โอเคครับ ดูนะครับ สวยงามครับ แต้มใหญ่ๆ เข้าหมดนะครับ รุ่นลูกก็เข้านะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับผู้ถ่ายทำหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ